ทำไมหลายสนามบินจึงหันมาใช้เทคโนโลยีไมโครกริดเพื่อสร้างความยั่งยืนด้านพลังงาน โดยทั่วไปการใช้พลังงานของสนามบินในแต่ละวัน เปรียบเสมือนกับการใช้พลังงานของประชากร 100,000 คนในแต่ละวัน แล้วเทคโนโลยีไมโครกริดจะเข้ามามีบทบาทในส่วนนี้อย่างไร สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้เราจะพูดถึงเรื่อง Microgrid Project ที่นำมาใช้ในสนามบิน นำเสนอกับผม สุพิทภูมิ คุยเพียภูมิ รหัสนิสิต 6470296521 แล้วไมโครกริดคืออะไร ไมโครกริดคือระบบไฟฟ้าขนาดเล็ก ที่มีการรวบรวมผลิตไฟฟ้า ส่งจ่ายไฟฟ้า ควบคุม สั่งการเข้าไว้ด้วยกัน เราสามารถทำงานประสานเชื่อมต่อกับโครงข่ายไฟฟ้าหลัก หรือโครงข่ายอื่นๆ และนอกจากนี้ไมโครกริดยังทำงานแยกตัวเป็นอิสระเปรียบเสมือนเกาะ แหล่งผลิตไฟฟ้าภายในระบบไมโครกริดสามารถเป็นได้ทั้งโรงไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนเช่น พลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์ หรือพลังงานอื่นๆที่ไม่ใช่พลังงานหมุนเวียน อย่างเช่น พลังงานจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้าดีเซล ระบบไมโครกริดมีเครือข่ายไฟฟ้าในตัวเอง ช่วยให้สนามบินต่างๆ สามารถบริหารจัดการขนาดของพลังงานได้ด้วยตัวเอง รวมไปถึงการควบคุมการใช้งานไม่ว่าจะใช้เมื่อไหร่หรือใช้อย่างไร ซึ่งโดยสามารถผสานรวมการใช้งานพลังงานหมุนเวียนร่วมกัน และยังสามารถบริหารจัดการและใช้พลังงานได้อย่างเหมาะสมเต็มประสิทธิภาพ นอกจากนี้แล้ว การขับเคลื่อนไฟฟ้าสู่การผลิตไฟฟ้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมก็คือสิ่งสำคัญ เพราะสนามบินมีผู้ใช้พลังงานจำนวนมหาศาล ซึ่งการใช้พลังงานไฟฟ้าของสนามบินขนาดใหญ่ในแต่ละวัน เทียบเท่ากับเมืองที่มีประชากรมากถึง 100,000 คน และตรงนี้ไมโครกริดสามารถรวบรวมและบริหารจัดการแหล่งผลิตไฟฟ้าแบบกระจายศูนย์หรือ DER ได้หลายประเภท โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังงานที่ได้จากแหล่งพลังงานหมุนเวียน ไมโครกริดจะให้ความสามารถในการสร้างสมดุลระหว่างอุปสงค์และอุปทาน ผ่านฟีเจอร์การจัดการขั้นสูง เช่น การปลดโหลดได้อย่างชาญฉลาด และความสามารถในการเรียกใช้หรือปิดเปิดเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแต่ละตัว นอกจากนี้แล้ว สนามบินหลายแห่งก็มีเป้าหมายเพื่อความเป็นกลางทางด้านคาร์บอน และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้ได้ภายในปี 2050 ซึ่งทางออกที่ดีที่สุดก็คือการรวมไมโครกริดไว้ในแผนพลังงานสีเขียว และไมโครกริดก็ได้เป็นที่ยอมรับว่าเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับความพยายามเพื่อนำไปสู่เป็นสนามบินที่มีคาร์บอนต่ำ สนามบินส่วนใหญ่ใช้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าดีเซลสำหรับการจ่ายไฟฟ้าฉุกเฉิน ซึ่งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าดีเซลอาจใช้เวลาถึง 10 วินาทีในการเปิดเครื่อง แน่นอนว่า 10 วินาทีที่หายไปตรงนั้นสามารถสร้างความเสียหายที่เป็นมูลค่าสูง เพราะเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ด้วยเหตุนี้อุตสาหกรรมการบินจึงได้เริ่มมองหาเทคโนโลยีไมโครกริดเพื่อเป็นแหล่งพลังงานเสริมที่ทันทีและเชื่อถือได้ ไมโครกริดเป็นระบบไฟฟ้าที่สร้างขึ้นตามวัตถุประสงค์โดยเฉพาะ ซึ่งสามารถทำงานได้ทั้งแบบคู่ขนานหรือแยกจากยูทิลิตี้ โดยจะ balance โหลดของตัวเองเพื่อให้มีการทำงานที่เสถียร โดยทั่วไปแล้วไมโครกริดจะใช้พลังงานที่แตกต่างกันหลายอย่างจากท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นเซลล์เชื้อเพลิง พลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อให้มีความยืดหยุ่นในสภาวะสูงสุดที่ต้องการใช้พลังงาน และด้วยเหตุผลนี้ไมโครกริดจะเป็นเสาหลักสำคัญของความยั่งยืนแห่งอนาคตของสนามบิน เพราะพลังงานที่ยืดหยุ่นและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ให้ความปลอดภัยด้านพลังงานที่ขาดไม่ได้ เพราะว่าสิ่งอำนวยความสะดวกที่สำคัญเช่นสนามบินไม่เพียงต้องการพลังงานสีเขียวเท่านั้น ต้องการพลังงานที่มีความเชื่อถือได้ด้วย เพราะเป็นประเด็นเรื่องความปลอดภัย และยังเกี่ยวข้องอย่างมากกับเรื่องของการเงิน ผมจะยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ ในหลายเหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นว่าการที่ไฟฟ้าดับทำให้เกิดการหยุดชะงักและเสียค่าใช้จ่ายมาก เช่น การที่สนามบินนานาชาติแอตแลนตาไฟฟ้าดับนานถึง 11 ชั่วโมง ทำให้สายการบินเดลต้าเสียค่าใช้จ่ายประมาณ 50 ล้านดอลลาร์ รวมถึงทำให้มีผู้โดยสารหลายพันคนต้องรอเก้อและนำไปสู่การยกเลิกเที่ยวบินมากกว่า 1,500 เที่ยว แสดงให้เห็นว่าการมีแหล่งพลังงานทางเลือกที่เชื่อถือได้ เช่นไมโครกริดสามารถป้องกันการสูญเสียเหล่านี้ ได้โดยมั่นใจว่าจะมีการจ่ายไฟต่อเนื่องแม้ในช่วงที่ไฟฟ้าดับ นอกจากไมโครกริดจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาในส่วนนี้แล้ว ไมโครกริดยังช่วยประหยัดต้นทุนได้อย่างมาก ว่าการตอบสนองความต้องการด้านพลังงานของสนามบิน ด้วยพลังงานหมุนเวียนจากไมโครกริดสามารถใช้ต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น จึงทำให้ช่วยให้สนามบินมีความยืดหยุ่นในการเลือกใช้พลังงานที่มีราคาถูกกว่าทางเลือกอื่นๆ ด้วยการทำงานในโหมดกริดหรือ Island Mode เพื่อสร้างความสมดุลด้านค่าใช้จ่ายอย่างมีประสิทธิภาพในช่วงที่มีการใช้งานสูงสุด และยังสามารถหลีกเลี่ยงค่าใช้จ่ายจากไฟฟ้าขัดข้องได้ แต่การที่จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด สนามบินต้องนำเทคโนโลยีอัจฉริยะเข้ามาช่วยบริหารจัดการไมโครกริดให้ข้อมูลเชิงลึกแบบเรียลไทม์หรือทันท่วงที เป็นสิ่งสำคัญให้ความเสถียรของระบบ ตัวอย่างเช่น สนามบินสามารถบริหารจัดการแหล่งพลังงานแบบกระจายศูนย์ระยะไกลได้แบบไดนามิกโดยอัตโนมัติ ด้วยการใช้พลังงานหมุนเวียนได้อย่างเหมาะสม และเกิดประโยชน์สูงสุด และช่วยให้สนามบินควบคุมพลังงานได้ดียิ่งขึ้น อีกทั้งให้ความสามารถในการสร้างสมดุลของโหลดเพื่อให้เกิดความเสถียร นอกจากนี้เทคโนโลยีที่เชื่อมต่อยังช่วยในการคาดการณ์ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการใช้งาน การผลิต การเก็บ และการขายพลังงาน เพื่อให้สนามบินมีทางเลือกด้านพลังงานที่ฉลาดและคุ้มค่าที่สุด การประยุกต์ใช้ไมโครกริดและเทคโนโลยีอัจฉริยะ ตลอดจนสถาปัตยกรรมระบบดิจิทัลที่สมบูรณ์แบบ end to end นอกจากจะช่วยให้ระบบทำงานได้ดีแล้ว ยังช่วยสร้างความอุ่นใจ เนื่องจากช่วยให้มั่นใจถึงความต่อเนื่องด้านพลังงานที่เชื่อถือได้ เนื่องจากเป็นแหล่งพลังงานที่สามารถจัดหาได้เองในพื้นที่ จึงทำให้ไมโครกริดสามารถแยกตัวเองออกจากโครงข่ายหลัก แต่ว่ายังคงจัดหาพลังงานป้อนสนามบินได้อย่างต่อเนื่อง แม้ว่าในช่วงที่เกิดความผันผวนด้านพลังงาน ไมโครกริดยังให้พลังงานที่สะอาดกว่าทางเลือกพลังงานสำรองแบบดั้งเดิม เช่น เครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบบดีเซล ซึ่งเป็นพลังงานฉุกเฉินที่ใช้กันมากที่สุดโดยทั่วไปของสนามบิน แต่เป็นส่วนที่ปล่อยมลพิษที่เกี่ยวข้องของสนามบิน ซึ่งต้องเสียค่าใช้จ่ายแพงในการดูแลและซ่อมบำรุง แม้ว่าเทคโนโลยีไมโครกริดจะไม่ใช่เรื่องใหม่อะไร แต่ก็ค่อนข้างใหม่สำหรับการบิน โดยสนามบินที่นำเทคโนโลยีไมโครกริดเข้ามาใช้เป็นสนามบินแรกๆก็คือสนามบินจอห์นเวนรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งจากกราฟจะแสดงให้เห็นว่าไมโครกริดจะช่วยจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับสนามบินจอห์นเวนตลอดทั้งวันจากแบตเตอรี่ เซลล์แสงอาทิตย์ พลังงานแสงอาทิตย์ โครงข่ายไฟฟ้าในพื้นที่ และเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเครื่องยนต์แก๊สสี่เครื่อง และนอกจากนี้ยังมี case study ที่น่าสนใจก็คือสนามบิน JFK ที่นิวยอร์ก ซึ่งกำลังนำไมโครกริดมาใช้งานเพื่อจุดประสงค์ในการลดการใช้พลังงาน สนามบิน JFK รองรับผู้โดยสารมากกว่า 60 ล้านคนต่อปี ได้มีการพัฒนาอาคารผู้โดยสาร Terminal 1 ด้วยการนำไมโครกริดที่ล้ำหน้าและเครื่องมือเชื่อมต่อไมโครกริดมาใช้ ซึ่งจะช่วยปรับปรุงเรื่องความยั่งยืนและเพิ่มความยืดหยุ่นของอาคารผู้โดยสาร โดยคาดว่าจะช่วยลดการใช้พลังงานเชื้อเพลิงทั้งหมดที่ใช้ในการดำเนินการในส่วนอาคารผู้โดยสารได้มากถึง 30% อีกทั้งยังมีส่วนช่วยในให้สนามบินสามารถบรรลุเป้าหมายการใช้พลังงานแบบหมุนเวียนได้ 100% ภายใน 10 ปีข้างหน้า และยังเพิ่มเวลาการทำงานหรือ Time Up ได้ถึง 99.99% และทั้งหมดนี้ก็คือการนำไมโครกริดเข้ามาใช้ในสนามบินในเรื่องของพลังงาน ขอบคุณครับ